สวัสดีครับพบกับผม PEAW Mod APK ครับ วันนี้จะมารีวิว mod เกม Car Parking Multiplayer สอง นะครับ อันนี้จะเป็น mod แบบสำเร็จรูปคือเป็น mod ในตัวเลยครับ โกงเงินมาในตัวให้เลยนี่ครับ ข้างบนครับจะเห็นไหมครับ เงินเขียวประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน แล้วก็เงินสีเหลืองประมาณ หนึ่งแสนครับผม เปิดเข้าเกมมาครั้งแรกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม iOS ยังไม่มีครับผม อันดับแรกคือมันจะเริ่มต้นโดยการมีรถให้เราแค่หนึ่งคัน ทีนี้เราก็จะไปซื้อรถนะครับ กดมาที่ Parking ครับผม แล้วก็ไปที่คำว่า New Car ครับ อยู่ขวามือเรา ผิดผิดครับผม อยู่ซ้ายมือเราครับผม New Car ครับ กดได้เลย ในนี้ก็จะปลดล็อกรถให้ทั้งหมดนะครับ สามารถซื้อได้ทุกคันเลย จะมีรถประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คันนะครับนะครับ ผมจะเลื่อนไปเรื่อยให้ดู ผมจะไปซื้อรถที่แบบดีๆหน่อย เอามาแล้วก็เอามาแต่ง อันนี้เล่นออนไลน์ได้นะครับ เล่นทั้งคนเดียวและออนไลน์ได้ผมเอาคันนี้แล้วกัน กดซื้อไปเลย อ่า เมื่อกดซื้อมาแล้ว ทีนี้ก็จะไปแต่งรถนะครับ ไปที่คำว่า Car Setting กดได้เลยครับ ซ้ายมือเรา อ่า อันนี้จะเกี่ยวกับพวกแต่งพวกเครื่องยนต์ อันนี้เครื่องยนต์ อันนี้จะเป็นชุดเกียร์ แล้วก็พวกนี้จะเป็นพวกช่วงล่าง พวกเซ็ตช่วงล่าง ส่วนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าทั่วไปครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนเครื่องยนต์เนี่ย เวลาเรากดติดตั้งไปแล้วมันจะมีเวลาโหลดของมัน สมมุติว่าผมจะเอาเปลี่ยนเครื่องยนต์ทั้งเซตเลย กดมาที่ Engine Market ครับผม นี่ครับ จะมีเครื่องยนต์ต่างๆให้เลือกตามสีเลยนะครับ ถ้าสีเขียวก็จะธรรมดา ถ้าสีฟ้าก็จะเวลขึ้นมาหน่อย ถ้าสีม่วงอันนี้จะเป็นแบบดีหน่อย ดีสุดก็คือจะเป็นสีเหลืองครับผม อันนี้จะเป็นตัวดีเลย ตามเกรดของสีเลยครับ สมมุติว่าผมจะเอาเป็นตัวสุดท้ายเลย วี แปด Turbo เอฟ หนึ่งสามหก เนี่ย ตัวนี้ครับผม มันจะมีให้เลือกสองอย่างก็คือกดซื้อแต่จะไม่ให้ติดตั้งก็คือเราจะไปติดตั้งเอง แล้วก็อีกอย่างก็คือ buy and set ก็คือซื้อพร้อมติดตั้งให้เลย เราก็กดไปเลยครับ นี่ครับ มันจะแทนที่เครื่องตัวเดิม กด buy and set ไปเลยครับผม ทีนี้เมื่อกดไปแล้วมันจะมีคำว่าตัวดาวน์โหลดข้างบนนะครับ อยู่ตรงหน้าจำนวนเงินของเรานะครับ เงินสีเขียวครับมันเขียนว่า Car in Service นะครับ นั่นคือมันดาวน์โหลดกำลังจะติดตั้งให้เราอยู่ อาจจะใช้เวลานานหน่อยให้มันโหลดทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดูครับ อ่า ทีนี้ก็รอให้เครื่องมันติดตั้งไปก่อน เราก็ไปแต่งพวก <coughs> ต่างๆในรถได้เลย อันนี้ผมจะลองมาดูที่บอดี้รถ อืม อันนี้เลือกตามใจนะครับ ว่าจะเอาตัวไหน ผมเอาตัวนี้แล้วกัน ทีนี้มาที่ paint มันจะมีให้เลือกสีหลายชนิดนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นสี เรียกว่าสีปกตินะครับ คือจะไม่ค่อยมีความเงาเท่าไหร่ ตัวนี้สีเมทัลลิกอ่ะก็จะเงาขึ้นมาหน่อย จะมีเลือก อันนี้จะเป็นสีแนวแบบ แบบแวววาวไปเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นด้าน สองอัน สีด้าน ผมเอาตัวเมทัลลิกดีกว่า นี่ครับ มุมขวามือเราเนี่ยจะมีเลือกเฉดสีต่างๆ ความอ่อนความเข้ม อ่ะ ผมจะเน้นไปที่เข้มเลย แล้วก็ลองเลือกหาสีที่ถูกใจ หมุนได้เลยครับ หมุนดูได้เลย นะผม อ่ะ เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน อ่ะ ผมกดติ๊กถูกไป ทีนี้มาที่ล้อ ตรงล้อตรงเนี้ย ขวามือเราอะครับ มันจะมีให้เลือกขนาดของความกว้างของแม็ก ความกว้างของยางด้วย เนี่ย สมมุติผมจะเอาความกว้างของแม็กเป็น แปดสิบ สักครู่นะครับ อืม แปดสิบ ขนาดยาง สองสองห้า น่าจะเล็กไปปะ นี่ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ตั้งไปเรื่องผม ขอบ ขอบแม็ก เอาเป็นขอบ ยี่สิบ แล้วกัน อ่ะ มันก็จะเต็มซุ้มล้อหน่อย ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็มาเลือกแม็กกันเลย เลือกลายแม็ก ผมก็จะหาลายที่ถูกใจตัวเองแล้วกัน เอาเป็นลายที่โชว์ คาลิปเปอร์เบรกนิดนึง เดี๋ยวผมหาดูก่อน เอาลายที่มันโชว์เบรกเราหน่อย อ่ะ ผมเอาตรงนี้แล้วกัน ส่วนขนาด ขนาดที่ผม อืม เท่าไหร่ดีล่ะ สองสี่ห้า อืม อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ผมกดติ๊กถูกไป ทีนี้เรามาที่เบรกของเรา มันจะมีหลายรูปแบบให้เลือก <coughs> คาร์บอนกับเซรามิก ผมส่วนมากผมจะเลือกแค่สองอันนี่แหละ ไม่คาร์บอนก็เซรามิก ผมเอาคาร์บอนแล้วกัน แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย เอาเต็มซุ้มล้อหน่อย ผมก็ติ๊กถูกไป ทีนี้ต่อมาผมจะเป็นเลือกสีของคาลิเปอร์เบรกนะครับ ให้มันตัดกันหน่อยกับสีรถ ถ้ามันเนี่ยถ้ามันสีดำไปมันก็จะแบบไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ สีแดงก็สวยแต่ผมมาเอาสีเหลืองแล้วกัน อ่า มันสวยดี ติ๊กถูก ตัวนี้จะเป็นโหมดเกี่ยวกับให้เราเป็นตำรวจ จะกดก็ได้นะครับ ส่วนที่เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ต่างๆ อันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกัน อันนี้สามารถไปปรับแต่งตัวเองได้ อ่ะ ผมก็แต่งรถประมาณนี้ อ่า นี่มันบอกว่ายังติดตั้งเครื่องไม่เสร็จอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะนานหน่อย ตอนแรกผมว่าจะไป ไดโนรันสักหน่อยแต่ว่ามันยังติดตั้งเครื่องไม่เสร็จ มันบอกติดตั้งเครื่องไม่ เครื่องยังไม่เสร็จ แต่งคร่าวๆก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ผมก็ แต่งไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่ แต่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราสามารถไปลงวิ่งได้เลย แต่ตัวนี้มันยังวิ่งไม่ได้ เพราะว่า เรายังติดตั้งเครื่องยนต์ไม่เสร็จนะ สมมุติว่าผมจะไป เล่นแบบออนไลน์ อ่ะ มันจะบอกไว้ไหม Car in Service ก็คือติดตั้งเครื่องยนต์ยังไม่เสร็จ มันใช้เวลาโหลดอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมกดเข้าไปได้เลย ไม่มีโฆษณาขั้นเวลาดาวน์โหลดนะครับ คือกดเข้าไปไม่มี ไปลิงก์ให้เราไปกดคลิกโฆษณาโฆษณาไม่มี อันนี้มีแค่กดติดตามกดไลค์ก็จะปลดล็อกให้ดาวน์โหลดได้เลย แนะนำให้เปิดผ่าน Google Chrome นะครับ แนะนำเลย ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม